ยจุ่มนี่จ้ะพี่น้องเอ้ย เอ้ย สีชมพูจ้า อีกดอกจ้า จุ่มนี่จ้ะพี่น้องอู้ดอกเห็ดเย็นจ่อยๆขาตันๆใหญ่คักในนี่หมู่เดียวกันละจ้ะพี่น้องหลายดอกอยู่
ขาใหญ่ครับผม
จ้ะ วันนี้ได้ใส่สองกระตาจ้ะพี่น้อง
เห็ดผึ่งขาวดงเห็ดผึ่งข้ามคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพอกันในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 จ้าวันนี้พาพี่น้องเขาเลาะป่าคือเก่าจ้า
ครับผมป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ
เมื่อวานนี้ก็ได้เป็นเฮ็ดผึ้งเขาดงเนาะไอ้เนาะ
ครับผมมื้อนี้ก็สิลองตามเบิ่งคือเก่าแล้วเนาะ
แม่นจ้ะไปจ้าพี่น้องหนูน้ำพ่อปามีแม่ปามีมึงจ้ามื้อนี้สิโศกสิหมานบ่จ้า
ไปครับ
ผึ้งเขาสีชมพูจ้า แกงแซ่บแกงหวาน ขาลายเลือดเหมือดแอจ้า พี่อีกดอกนะ เขาสีชมพูจ้าพี่น้องสวยๆ อีกดอกจ้า เกิดน้ำกันจ้าพี่น้อง นี่สีชมพู ขาลายเลือด พี่อีกดอกนึง กอแดงแกงหวานจ้าอู้ดอกเห็ดเย็นจ่อยๆเฮ้ยพี่น้อง
แม่ค้างครับ
ของแถเพิ่น ทองขาวบ่โอ้ยบ่ขาว พี่อีก อู้กระเต่งกระตาเต็ง กระตังกระตาเต็งเนาะโอ้เว้าผิดเว้าถูกจ้ะ
<laughs>
พี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยดอกเห็ด ผึ้งข้าวดง
ใช้มันนี้ครับปาน อู้ขาเนาะ
จ้ะแม่ปอมมีใส่เสื้อแขนยาวสองสั้นเด้อจ้ะพี่น้อง ยังไง ผุดอีกดอกนึง โอ้กิ่งโก้ <laughs> ตกใจกิ่งโก้ด้วย เอ้ยขามัน ใหญ่คักในนี่ หมู่เดียวกันละจ้ะพี่น้องหลายดอกอยู่
ขาใหญ่ครับผม
จ้ะ นี่จ้ะ หมู่ใหญ่เติบจ้ะพี่น้องหมู่นี่ มีทุกใส่ เก็บแม่ค้างก่อนจ้ะ หันเห็นแม่ค้าง อนาคตยังมีอยู่อ้ายในนี่นี่ สวยเนาะ
ครับผม
ขมิ้นหน่อยเด้อจ้ะ อีกจ้ะ เอ้ยสุกนี่จ้ะพี่น้อง มึงเนี่ยจ้ะ หาดอกเอาของใหญ่ก่อนละ
<laughs>
เอาอีก ขาวหน่อยจ้ะ ขาลายเลือดจ้า สวยๆ บาดนี้ อุ้ย ขาอวบให้อีกจ้ะ
อวบแฮงเนาะ
จ้า พู้นอีกข้างหน้า พู้นอีกจ้า อุ้ย ว่าแม่นเห็ดผึ้งขาว เมื่อเราอยู่เฮือนเฮา <laughs> ใหญ่คักเนาะ
ครับผม
พี่อีกเอ้ย
ดอกหนึ่งบ่แม่นบ่
ใส่ละ นี่บ่เห็น ที่แล้วอันเห็นใหญ่ๆ สิติ เอ้ย เข้าแถว ดอกเห็นดีสนะซ้ำนี้เนาะ
แม่นครับ
ขายาวทางนี้ รุ่นน้อยจ้ะ อีก หนาวเลยเห็ดนี่ หัวแตกแล้ว ข้าวดงจ้า มีดอกหนึ่งด้วยจ้ะพี่น้อง ดอกนี่ ของเขาสีชมพูจ้ะ ทางนี้สองจ้า ผึ้งข้าวดง ท้องขาวแผ่นแว่น ผึ้งข้าวสีชมพู อุ้ย มีอนาคตอยู่ มีอนาคต เอาปัจจุบันก่อนละ พอดีเลยจ้ะ พอดีเลย ขาวน้อยจ้ะทางนี้ โอ้ย หยิบย่านหลุดแฮงหลุด หยิบแฮงดอกจ้ะ อีกดอกนึง สีชมพูจ้า พอดีคำหนึ่ง โอ้ย แฝด พี่น้องเคยเห็นบ่เห็ดเกิดนำกัน <laughs> พี่ อันนี้ขาลายเลือด ผมเดียวเกิดได้หลายชนิด จุ่มนี่จ้ะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ย แซ่บหวาน มื้อนี้เห็นหน้าแน่เนาะ
แม่นครับ
แดงคามจ้า แดงคามจ้า อู้ สองดอกนี่ ขาตันๆ ดอกหนึ่งเอากระตาจองไว้เลย อ้าว ดำจ้ะ ตอกตอก
เห็ดกอ
โอ้ย หนาวแฮงคน
อยู่โหลงแฮงบ่
ขาลายเลือดจ้า พี่อีกดอก แดงคามจ้า นี่ เอ้ย ขาตันตัน อีกดอกนึง
โอ้ น้อยเดียวเนาะ
จ้ะ มันพี่แล้วนะ จะมีอีกสอง ขา
บ๊ายบายเลยครับ
ละโงกจ้า ละโงกขาว โอ้ย
เบิดพอดี
โอ้ย ขาดี หน่อยสิเป็นหยัง โอ้ ตันอยู่นะ
มันอีกสองดอกเนี่ย
ไป ขุนไป
โอ้ คันเป็นเนียนก็สอง
โอ้ ก็แม่นนะเนาะ เหลือหมู่แล้วตอนนี้ ไม่มี ฟองใบบักใหญ่โปะเพิ่นไว้
นำเบิดสุเฮ็ดเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
เผิ้งคามก็เห็นอยู่ครับพี่น้องครับ ห่างแน่ครับ แต่ว่าคันยังเหลือดอกงามเด้ครับ เห็ดเผิ้งคาม ดำสองดอก
ใส่
นี่ดิ ข้างใหม่
สองดอกคือกันจ้ะ
จังได๋จังบุอวบคือหมู่เนาะ ขาตันตลอดเลยครับ
แม่นจ้ะ
เพิ่งข้ามครับพี่น้อง เห็นบ่แม่เพิ่ง โอเค นี่ครับ
โอ้ย ผึ้งหอมจ้ะพี่ใหญ่ แกงแซ่บคือกันจ้ะ อะไรเลือดจ้ะพี่ โอ้ คูรุอยู่ แซ่บคือกันจ้ะ ผึ้งกระดงจ้ะ
ผึ้งข้ามครับ
แดงครามจ้า ขาลายเลือดจ้า จังโนน พูดถือแทะ โอ้ย พอเป็นหมู่จ้ะ เดี๋ยวลบล้าง ลบล้าง ขาลายเลือดเหมือนแอร์จ้า ไม่จับพี่น้อง
ผึ้งขาลายครับ
พี่ พี่อีกจ้ะ
ไป พ่อมองมองพุ่นเนาะ
ครับ
โอ้ ให้เก็บน้ำนี่เด้อ
เอา เอาเลย
นี่เนาะ
นี่ได้ดอกนะ
โอ้ย มันเต็มตา โอ้ มันถ่ายคลิปนำบ่
เป็นกระดงจ้ะ ขาคือสั่นแต่เนาะ ขาลายเลือดจ้า เขาดงจ้า นี่ คืออยู่ไกลแท้ นี่ นี่เอาดอกนี้ก่อน <laughs> จะไปบ่ถือกันเด้ ทั้งปีอีกสอง อุ้ย ขาเผิ้งดำดอกนี้
ออกใหม่ก็มีเนาะ
จ้ะ พี่
เรื่อยๆ อยู่ครับเนี่ย
ขาแตกเลยเด้อ <laughs> หนาวตัวนี้ เป็นหมู่จ้า หมากกว่าหนึ่งคือหมู่
<laughs> สองกับหมู่เนาะ
สองกับหมู่แล้วเนาะ มีเพื่อน นี่ พูนจุ่มหนึ่ง
ไปเลยบ่
สองดอก
ไปเลยบ่ เก็บได้อยู่บ่
จุ่มแค่นี้ เอ้า ขาถือแค่ จุ่มเดียวกันจ้ะพี่
ไปเลยครับ
แดงครามจ้า อืม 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 หอมจ้ะพี่น้อง
หอมแห้งด้วยครับ หอมกลุ่มเนาะ
จ้ะพี่อีก ทุนอีก
เป็นอะไรกัน
ยังไง ถือเทะเพิ่น เก็บภาพให้ในพอปะหมีเอ้ยจะมันงามคัก ห้าดอกจุ่มนี่
หอมกลุ่มครับ
แม่นจ้ะ
<laughs> กลุ่มขับปากเลยครับ หลายเติบเนาะหมู่นี้เนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นลำดับเลยครับ
เป็นใหญ่แฮงกว่านี้เนาะ
ใหญ่แฮงกว่านี้ให้ยืดขากว่านี้แล้วพอดี เบิดเนาะ
หมดแล้ว พี่อีกได้
อู้หนาวเลยตัวนี้
ใส่ยาวเลย
นี่ดิ
ใส่ละ
นี่ สองดอกสามดอก
ใส่เดียวกันเลยเนาะ
นี่ครับ นี่
เอ้ยดอกนี่คือขาอ้วนแท้ อ้วนกว่าหมู่ห่มนี่ ขาเพิ่น
นี่ผึ้งขามครับ
อีกสองดอกจ้ะ
ผมนี่ขาพอดีเนาะ
จ้ะ เป็นน้ำบุ่มเด้ ข้าวดงจ้า หลังเลียงเลยจ้ะ เลียงใส่หน่อยใหญ่สันนะ สอง อีกจ้ะ ขาอ้วนดี บ่คือดอกกันใดคือดอกนี่จ้ะพี่น้อง มึงนี่ พูดหากะลาย มาผิดกันแท้เด้กับดอกว่าหั่น
ยังอยู่ไกลๆกันหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ ลายเลือดจ้า เฮ้ยดอกนี้จ้ะ ผีมูเพิ่น
นี่ดิเป็นไง
เอากลาง
ผมดอกงามกับดอกงามเนาะ
แม่นจ้ะหัวดำปื้อปื้อ น่าจะไหนคือสีนี่ ผมเดียวกันนี่นี่
อาจจะเป็นของผมใหม่ ชายเพิ่นมาตกกันพอดี
ไปไว้บ่ได้จะหาเห็ดชนิดนี้ นั่งจอก นี่ เห็นบ่ นี่อ้าย
แม่นอีกบ่นะ
แม่น คุณอีกดอกนึง
ใช่ละ
นี่ดิ
โอ้โห
เห็นบ่
เอาใช่ละ
อีกดอกจ้า สองขา นี่ ดอกนี้บ่สวยเท่าดอกนั้นเด้อ้าย
แม่นบ่
นี่พี่น้อง
โอ้ สวยดีครับพี่น้อง
เฮ้ยเห็นบ่ เอ้า ดำคือหรือ ทั้งหอมจ้ะ พี่โอ้ย ไงหลัง มีผู้สูนเลยเอานี่ล่ะจุอีกดอกนึง สี่ดอกจะหอม หมูเพิ่นจ้ะ รุ่นนี้จ้ะพี่น้อง อุ้ยอุ้ยขา ขา จิ๋วหลิวโอ้ขากันอยู่ จิ๋วก็ดี เขาดงจ้ะ สองดอก อีกดอกจ้ะ ถึงข้ามจ้ะ
เพิ่งข้ามครับ เอาไม้นี่ไม้สุดท้ายเนาะแม่ป้าหมี
จ้ะ
เพิ่งข้าม
อีกสอง
โอ้หลังๆมันขาตันดีเนาะ
จ้ะ ขาลายเลือดจ้า เป็นหมูจ้าบานนี่ ขาลายเลือดเหมือดเอ ตัวนี้เอื่อยใหญ่เพิ่น เอื่อยกับอายเพิ่น
เป็นหมู่เลยเนาะ
จ้ะ
เหลืออีก3ดอก
คนอีก นี่ได้อะ
เห็นดอกผีเด้
ไหน
นี่ดิ
นี่อีก นี่เด้นี่เด้ดอกนี้ เอาเลย
ขาเหี่ยวเนาะ
จ้ะ เป็นบางหมดิ พี่ก็คือ
เชิญมาไกลอีกเลย จัดเลย
ขาลายเลือดเมือดเอ
อันนี้ใครอยู่เนาะ ขายังบ่เหี่ยวปานใดครับ
เป็นบางหม
ครับผมได้เวลากลับบ้านเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะมื้อนี้ได้ใส่สองกระตาจ้ะพี่น้อง ผลงานก็ได้เก็บหลากหลายเฮ็ดหน่อยเนาะ
ครับผม
ละโงกก็ได้จ้ะพี่น้องมื้อนี้ดอกหนึงเบิ่งผลงานโดยรวมเลยจ้า
ผลงานเฮาหลักๆก็สิเป็นเห็ดผึ่งขาวดงเห็ดผึ่งข้ามคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะตานี่ก็สิมีเขาดงจ้ะได้เป็นหมู่ๆอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
ผึ่งข้ามผึ่งเขาสีชมพูจ้ะพี่น้องตานี่
ผึ่งขาลายผึ่งดำก็ได้เด้อครับพี่น้อง
จ้ะ แม่นจ้ะบ่ได้แต่ผึ่งขาวผึ่งไข่จ้ะมาตานี่ก็สิมีเห็ดผึ่งหอมจ้ะเขาดงผึ่งขาลายผึ่งข้ามจ้ะตานี่บ่มีผึ่งเขาสีชมพูจ้ะพี่น้อง
ครับผมก็เก็บใส่เลยจักตาใดเป็นตาใดแล้วครับพี่น้อง
จ้ะผลงานก็ตามที่พี่น้องเห็นเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ได้ใส่สองกระตาจ้ะพี่น้องตาที่สองบ่เต็มจ้ะกายเคิงน้อยหนึง ผลงานมื้อนี้สุดยอดจ้ะพี่น้อง
วันที่เท่าใดแม่ป้าหมี
มื้อนี้ก็วันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 บรรยากาศก็หนาวหน่อยเนาะ
แม่นครับ
มาที่แรกแม่บ่มีก็ใส่เสื้อแขนยาวสองตัวจ้ะพี่น้อง
ผมยังบ่ทันได้ถอดอยู่เลยครับยังใส่ซองอยู่ครับพี่น้อง
จ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า